สิ่งที่น้องถามพี่แฮนมานะครับในช่วงนี้นะครับแน่นอนครับไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำพอร์ตนะครับทำยังไงนะครับทำยังไงจะติดนะครับต้องเช็คอะไรโอเคครับเดี๋ยววันนี้พี่แฮนจะมาเคลียร์นะครับว่าสิ่งที่น้องนะครับควรจะ checklist เนาะก่อนที่การทำ portfolio เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับน้องๆนะครับพี่แฮน Eduzones นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ใกล้นะครับที่น้องๆทุกคนจะสมัครนะครับในระบบ TCAS รอบที่หนึ่งหรือว่าการรับแบบ portfolio นะครับเดี๋ยววันนี้พี่แฮนจะมาเคลียร์นะครับว่า สี่ สิ่งสำคัญนะครับที่น้องต้อง checklist ก่อนนะครับในการสมัครรอบ portfolio หนึ่งเลยครับคือสิ่งที่น้องต้องถามตัวเองก่อนว่าน้องๆนั้นอยากจะเข้าคณะอะไร นะครับแน่นอนครับถ้าน้องไม่มีเป้าหมายนะครับไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอยากเรียนอะไรแน่นอนครับการเริ่มต้นก็จะเริ่มไม่ถูกสิ่งที่สองครับก็คือนะครับน้องอยากจะเข้าที่ไหนครับรู้คณะแล้วรู้เป้าหมายแล้วต้องรู้ว่าเราอยากจะไปนะครับเรียนที่ไหนที่อะไร เพราะว่าแต่ละมหาลัยนะครับเขาจะมีเกณฑ์การคัดเลือกที่แตกต่างกันนะครับแน่นอนครับว่าการสมัครรอบพอร์ตนะครับอย่างที่น้องทราบกันคือเกณฑ์คัดเลือกนะครับมาจากมหาลัยออกเอง แต่ว่าเกณฑ์คัดเลือกนั้นนะครับจะแตกต่างกันไปนะครับตามที่มหาลัยต้องการน้องๆเพราะฉะนั้นน้องต้องต้องเคลียร์ก่อนว่าหนึ่งนะครับอยากเรียนอะไรสองนะครับอยากจะเข้าที่ไหนเพื่อที่จะสามครับเราจะได้รู้ว่าเราจะทำพอร์ตยังไงเพราะทุกที่นะครับทุกมหาลัยเขาจะระบุไว้ชัดเจนเลยว่าเงื่อนไขในการรับนะครับพอร์ตเนี่ยรอบนี้เนี่ยนะครับเขาจะรับพอร์ตแบบไหนต้องการอะไรจากน้องๆสิ่งสุดท้ายก็คือสิ่งที่สี่ก็คือน้องๆมีหรือเปล่านะครับสิ่งที่เขาต้องการนะครับเช่นนะครับบางคณะต้องการพอร์ตในรูปแบบนี้บางคณะบางมอต้องการพอร์ตอีกรูปแบบหนึ่งเรามีหน้าที่ดูของที่เรามีอยู่แล้วก็จับใส่นะครับสร้างสรรค์ออกมาให้มันตรงกับสิ่งที่เขาต้องการนี่คือสี่สิ่งสำคัญครับที่น้องต้อง checklist ก่อนนะครับในการสมัครรอบ portfolio